สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องเข้าส่วนในพระเยซู จากพระธรรมกิจการบทที่สิบข้อสี่สิบสี่ถึงข้อที่สี่สิบแปด
พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่สิบ ข้อสี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด เมื่อเปโตรยังกล่าวคำเหล่านั้นอยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมา สถิตกับคนทั้งปวงที่ฟังพระวจนะนั้น ฝ่ายพวกที่ได้เข้าสุนัต ซึ่งเชื่อถือในพระเยซูเจ้า คือที่มาด้วยกันกับเปโตรก็ประหลาดใจ เพราะว่าพระเจ้า ได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ลงมาบนคนต่างชาติด้วย เพราะเขาได้ยินคนเหล่านั้นพูดภาษาต่างๆ และยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เปโตรจึงย้อนถามว่า ใครอาจจะห้ามคนเหล่านี้ที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนเรา โดยมิให้เขารับบัพติศมาด้วยน้ำได้ เปโตรจึงสั่งให้เขารับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ และเขาทั้งหลาย ได้ขอให้เปโตร ยับยั้งอยู่กับเขาอีกสองสามวัน
เหตุการณ์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของนายร้อยโครเนลิอัส ที่ไปเชิญเปโตรตามการสำแดงของพระเจ้าผ่านทางทูตสวรรค์ ที่บอกให้เปโตรมาเชิญเปโตรมาที่บ้าน และเปโตรก็ได้รับนิมิตจากพระเจ้าเช่นเดียวกันซึ่งมันตรงกันว่าให้ไปบ้านของนายร้อยโครเนลิอัส เมื่อมาถึงที่บ้านนายร้อยโครเนลิอัสแล้วก็เท้าความนิดนึงนายร้อยโครเนลิอัสเป็นคนที่ไม่ใช่คนยิว แต่เป็นคนที่ แสวงหาพระเจ้า จนพระเจ้าสำแดงเขา และก็พระเจ้าบอกว่าให้ไปตามเปโตรมาเพื่อจะเล่าเรื่องพระเยซูให้ฟัง เปโตรเข้ามาและก็เล่าเรื่องพระเยซูให้ฟัง เมื่อเราเล่าเรื่องพระเยซูว่าพระเยซูเนี่ย เป็นใคร นะฮะและพระองค์เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่ออะไร และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพระเยซูบ้างเช่นพระเยซูสอนพระเยซูได้นำสิ่งดีมาให้จนกระทั่งพระเยซูถูกจับถูกทรมานและก็ถูกตรึงเขน และพระเยซูก็เป็นขึ้นจากความตาย และก็กำชับว่านี่คือสิ่งที่พระเยซูต้องการให้พูดต่อไป เขายังฟังเรื่องราวของพระเยซูยังไม่ครบถ้วนเลย นะก็มีเหตุการณ์อัศจรรย์หนึ่งเกิดขึ้น เขาเรียกว่าการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระวิญญาณเสด็จลงมาท่ามกลางพวกเขา นะครับ และทำให้คนเหล่านั้นที่ไม่ได้เป็นคนยิวนั้น มีประสบการณ์พิเศษคือการพูดภาษาอื่นๆที่เขาไม่คุ้นเคย ซึ่งคนยิวเคยมีประสบการณ์พวกนี้มาแล้ว เมื่อคนยิวมีประสบการณ์พวกนี้มาแล้วก็รู้สึกทึ่งและก็ แปลกใจและก็เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่รักแต่คนยิวแต่พวกเดียวแต่พระองค์รักทุกคนในโลกจริงๆดังคำตรัสของพระเยซูว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น มีสองคำใหญ่ที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจคือคำว่าเข้าสุนัตกับคำว่ารับบัพติศมานะครับวันนี้เราคุยเรื่องการที่ คนในร้อยโคเรอัสหรือคนที่ไม่ได้เป็นคนยิวมาเชื่อมาเจ้านะฮะเราเรียกว่าการเข้ามามีส่วนในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นะครับส่วนคนยิวนั้นเขาบอกตัวเองว่าเขาเป็น คนเข้าสุนัตเป็นคนของพระเจ้าอยู่แล้วแต่ยังไงพวกนี้ก็ยังต้องรับบัพติศมาอยู่ดี นะฮะเพื่อจะเข้าส่วนในพระกายของพระคริสต์ทั้งสองคำเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าใช้ต่างกันแต่ว่าความหมายเดียวกัน นะครับคำแรกคือคำว่าเข้าสุนัตนะครับ ฝ่ายพวกที่เข้าสุนัตใช้คำพูดนี้ ก็พูดชัดเจนแหละคือพวกยิว เพราะพวกยิวทุกคนต้องเข้าสุนัตตามคำสั่ง ของพระเจ้าผ่านทางอับราฮัมจริงๆจะบอกเป็นคำสั่งไม่ได้แล้วก็เป็นเหมือนว่าเป็นเงื่อนไขสัญญาคำว่าการเข้าสุนัตเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นกับอับราฮัม เพื่อว่าเป็นเหมือนกับตัวสัญญา พันธสัญญาระหว่าง อับราฮัม กับพระเจ้า การเข้าสุนัตเป็นเหมือนการประทับตราต้องใช้คำพูดนี้เป็นเหมือนการประทับตราว่าอับราฮัมได้ยินดีเข้าส่วนในสัญญาของพระเจ้านะครับ ในความหมายของการเข้าสุนัตคือว่าพระเจ้าได้สัญญามากมายกับอับราฮัม นะครับ และพระเจ้าบอกว่าสัญญาเนี่ยมันจะสำเร็จได้ต่อเมื่อ คุณเชื่อฟัง ตกลงทำสัญญากันไหมถ้าสัญญาถ้าสัญญากัน ขอประทับตราก็คือการเข้าสุนัต ให้อับราฮัมประทับตรา ให้อับราฮัมเซ็นลายเซ็น และประทับตรานี้ไม่ใช่ประทับตราเป็นแค่อับราฮัมคนเดียวแต่ยาวมาถึงลูกถึงหลานเพราะเนื่องจากพระพรของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าที่มาถึงอับราฮัมนั้นไม่ได้มาถึงอับราฮัมคนเดียวแต่มาถึงทั้งลูกทั้งหลานด้วยฉะนั้นเมื่อพูดถึงคำว่าเข้าสุนัตของคนยิวจึงเป็นเรื่องการที่ ยินดีเข้าส่วนในพระสัญญาของพระเจ้า และประกาศว่าจะเชื่อฟัง ในสิ่งที่พระเจ้าได้บอกกับเขาและเมื่อเขาทำเชื่อฟังพระเจ้าจะอวยพรตามสัญญาที่ให้ไว้กับอับราฮัมจนมาถึงลูกหลานของชนชาติอิสราเอลนั่นคือคำว่า เข้าสุนัตนะครับ อันที่สองคือ เรื่องของ การรับสมา การรับสมาดูเหมือนเป็นคนต่างชาตินะแต่ยิวก็เข้าเหมือนกันในสมัยของยอห์นผู้ให้รับสมานะครับและสมัยพระเยซูก็ทำเหมือนกันอันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มองเห็นการรับสมาก็ไม่แตกต่างในการเข้าสุนัต นะฮะเปาโลว่าถ้าจะ เชื่อพระเยซูเมื่อฟังเรื่องราวพระเยซูแล้วก็ชนชาติอิสราเอลเกิดความแปลกปรับใจตอนที่เปโตรได้พูดถึงว่าทำไมพวกเขามีประสบการณ์นี้และกำลังเล่าเรื่องอยู่นะครับแล้วก็คนยิวก็เกิดความแปลกปรับใจว่าโอ้พระเจ้าที่เขารอคอยมาแล้วนะฮะ พระเมสสิยามาแล้วอะไรต่างๆพวกนี้นั่นคือสิ่งต่างที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็การบัพติศมาก็ไม่แตกต่างเข้าสู่คือว่าเป็นการเข้าส่วนในพระกายของพระคริสต์บัพติศมาแปลว่าเข้าส่วนเข้าส่วนอะไรในพระสัญญาพระเจ้าเหมือนกันนะครับเมื่อท่าน รู้ว่าพระเจ้ามีจริงพระเยซูพระเจ้านั้นนะสิ่งที่ท่านทำคือว่าเชื่อด้วยใจแล้วก็รับด้วยปากแสดงออกเป็นการกระทำโดยการรับบัพติศมา การรับบัพติศมาจึงเป็นการเข้าส่วนในพระกายของพระคริสต์นะฮะเพื่อว่าเราจะได้เป็นบุตรของพระเจ้า และเมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้านะฮะเราก็จะได้สิทธิต่างๆที่พระเจ้าประทานให้เหมือนกับที่พระเยซูตรัสว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้านั้นการรับบัพติศมาของคริสเตียนก็ไม่แตกต่างการเข้าส่วนของคนยิวคือการเข้าส่วนในพระกายที่เข้าส่วนในสัญญาของพระคริสต์สัญญาว่าจะเชื่อฟังเมื่อสัญญาว่าเชื่อฟังพระเจ้าก็มีสัญญาในการจะประทานให้ประทานสิ่งนั้นให้สิ่งนั้นให้แต่เงื่อนไขคือการเชื่อฟังการรับบัพติศมาก็เป็นการประทับตราเหมือนกันว่าเราจะเชื่อฟังพระคริสต์อันนั้นคือสิ่งที่จะหนุนใจเกิดขึ้นนั้นสรุปว่าทั้งพระสัญญาพระสัญญาของพระเจ้าต่างๆเนี่ยจะเกิดกับเราต่อเมื่อเราเข้าไปในส่วนแห่งพระสัญญานั้นจะโดยการเข้าสนัดนะของคนยิวหรือการรับบัพติศมาของคริสเตียนก็ตามแต่แสดงออกโดยการเชื่อฟัง นะบัพติศมาหรือการเข้าสนัดเป็นเหมือนการประทับตราว่าจะเชื่อฟัง การเข้าสู่สัญญานั้นและถ้าเราเชื่อฟังจริงสัญญาต่างๆที่พระเจ้ามีกับเราจะเป็นของเราทุกประการจริงๆนั่นก็หนุนใจให้คริสเตียนได้เรียนรู้จากน้ำพระทัยพระเจ้านี้ว่าให้เราเชื่อฟังพระองค์และทุกสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับเราจะเป็นของเราทั้งสิ้นร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาความกรุณาของพระเจ้าที่มีหลายขอพระเจ้าทรงนำและอวยพรหลายในการจะเชื่อฟังพระองค์เพื่อจะได้รับตามพระสัญญาของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าการทำตามพระสัญญาของพระเจ้าจะทำให้เห็นการอัศจรรย์ และเพราะเหตุใดจึงเชื่อเช่นนั้น
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ ขออนุญาตขอแต่งเป็นกลอนให้กันแล้วกันนะครับ พระสัญญาของพระเจ้าแสนประเสริฐ พระผู้เลิศประทานให้เราทั้งหลาย เมื่อเราเชื่อวางใจมิรู้คลาย จะสำลิดมุ่งหมายดังใจปอง
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ